อะธัมโม จะ วินาโส
วัดธรรมปัญญาหลวงพ่อเสาห้าอุโบสถมหาอุดใกล้สามแยกโรงเรียนในร้อยจปรตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกโดยพระครูสุธรรมปัญญาวุฒิเจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญาขอเจริญพรเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญใส่บาตรพระงานปริวาสกรรมและร่วมทำบุญครบรอบหลวงพ่อเสาห้าพระประธานในอุโบสถขึ้น5ค่ำเดือน5ของทุกปีระหว่างวันที่ 23 มีนาคมถึง 2 เมษายน พุทธศักราช 2568 23 มีนาคมขอปริวาส 1 เมษายนออกอัพภาน 2 เมษายนทำบุญครบรอบหลวงพ่อเสาห้าพระประธานในอุโบสถขึ้น5ค่ำเดือน5 13:55 นาทีเททองหล่อพระพุทธชินราชจำลองหน้าตัก 25 นิ้วขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่จำนวนประมาณ 355 รูป 10 วันและร่วมทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์หมู่ใหญ่ในเวลา 8:25 นาทีของทุกวันติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระครูสุธรรมปัญญาวุฒิเจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญาโทรศัพท์และ LINE ID 0861520322 หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาของท่านโอนร่วมบุญได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขานครนายกเลขที่บัญชี 264-216-7394 ชื่อบัญชีวัดธรรมปัญญาร่วมสร้างบุญทานบารมีกับหลวงพ่อเสาห้าได้มหากุศลใหญ่สาธุสาธุสาธุ